สวัสดีค่ะทุกคน อากาศร้อนๆแบบนี้ซันจะมาชวนทุกคนทำเครื่องดื่มดับกระหายคลายร้อนกันค่ะ เมนูที่จะทำวันนี้ก็คือน้ำเก๊กฮวยนั่นเองค่ะ พร้อมทั้งบอกเคล็ดลับต้มยังไงไม่ให้น้ำเก๊กฮวยมีรสชาติที่เฝื่อนขม แล้วก็มีกลิ่นหอมสดชื่นมากๆค่ะ แถมสูตรนี้สามารถเพิ่มปริมาณแล้วก็เพิ่มกำไรสำหรับคนที่ต้องการทำขายด้วยนะคะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันค่ะ ส่วนผสมอย่างแรกเลยก็จะเป็นน้ำสะอาดค่ะ เดี๋ยวในคลิปจะมีบอกอย่างละเอียดเลยนะคะ ว่าแต่ละขั้นตอนแต่ละอย่างเนี่ยจะใช้น้ำเปล่าปริมาณเท่าไหร่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นใบเตยค่ะ น้ำตาลทราย น้ำตาลกรวด เม็ดพุดจีน ดอกเก๊กฮวยแห้งแล้วก็เกลือป่นค่ะ ขั้นตอนแรกเปิดเตาตั้งน้ำให้เดือด เราจะใช้น้ำเปล่าปริมาณ ห้า ลิตรค่ะ ส่วนความหวานซันจะใช้น้ำตาลสองชนิดผสมกันค่ะ ก็คือน้ำตาลกรวดแล้วก็น้ำตาลทราย ก็จะให้ความหวานที่ละมุนพอดี ไม่หวานแหลมจนเกินไปค่ะ ตัดด้วยเกลือป่นเล็กน้อยหรือประมาณหนึ่งหยิบมือหรือประมาณเศษหนึ่งส่วนแปดช้อนชาค่ะ ส่วนเม็ดพุดจีนหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หาซื้อได้ตามตลาดหรือว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปค่ะ หรือส่วนมากเขาจะมีแถมมาในห่อของดอกเก๊กฮวยแห้งอยู่แล้วค่ะ นำมาบุบให้แตกประมาณนี้ก็พอนะคะ อย่าให้แตกละเอียดจนเกินไปค่ะ เพราะว่าเวลาเรานำไปต้มอาจจะทำให้น้ำเก๊กฮวยของเรามีความเฝื่อนขมได้ค่ะ ตามด้วยใบเตยเพิ่มความหอม จากนั้นเราจะต้มต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำเดือด แล้วก็น้ำตาลละลายดีค่ะ โดยเราจะปิดฝาแง้มไว้ ไม่ต้องปิดให้สนิทนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้น้ำขุ่นได้ค่ะ ในระหว่างที่รอให้น้ำเดือด ซันก็จะต้มน้ำอีกหม้อหนึ่งนะคะ เอาไว้สำหรับลวกดอกเก๊กฮวยแห้งค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะจนเกินไปนะคะ ใช้ประมาณสักหนึ่งลิตรก็พอค่ะ ก็คือเอาให้พอดีกับดอกเก๊กฮวยที่จะลวกนะคะ พอน้ำเดือดก็ปิดแก๊สยกลงจากเตา แล้วก็เทดอกเก๊กฮวยแห้งลงไปลวกได้เลยค่ะ การที่เรานำดอกเก๊กฮวยลงไปลวกน้ำร้อนก่อนหนึ่งครั้ง ก่อนที่จะนำไปต้มนะคะ หนึ่งก็เพื่อชำระล้างเศษฝุ่นเศษสิ่งสกปรกออกไปให้หมดค่ะ สองก็เพื่อลดความเฝื่อนขมของดอกเก๊กฮวยค่ะ พอคนจนทั่วแล้วก็ยกลงไปกรองน้ำออกได้เลยค่ะ กลับไปดูหม้อที่เราต้มน้ำทิ้งไว้นะคะ พอน้ำเดือดปุดๆแบบนี้ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ จากนั้นก็นำดอกเก๊กฮวยที่เราลวกแล้วใส่ลงไปค่ะ สาเหตุที่เราต้องปิดแก๊สก่อนนะคะ เพราะเราไม่ต้องการให้กลิ่นหรือว่ารสชาติของเก๊กฮวยละลายหรือว่าเจือจางออกไปมากค่ะ เพราะเราต้องนำดอกเก๊กฮวยอันนี้ไปต้มรอบสอง เพื่อเพิ่มปริมาณสำหรับผู้ที่ต้องการทำขายค่ะ พอใส่ลงไปแล้วคนจนทั่วแล้ว เราก็จะปิดฝาหมักทิ้งไว้ประมาณสัก สิบห้า นาทีค่ะ ครบ สิบห้า นาทีเราก็จะได้น้ำเก๊กฮวยที่มีความเข้มข้นพอดีนะคะ จากนั้นเราก็ยกลงไปกรองด้วยผ้าขาวบางสะอาดๆค่ะ กรองเสร็จแล้วเครื่องพวกนี้อย่าเพิ่งนำไปทิ้งนะคะ อย่างที่บอกเราจะนำไปต้มอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าเขายังหลงเหลือกลิ่นและรสชาติพอสำหรับต้มอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่ารอบสองเราจะใช้น้ำแค่สองลิตรเท่านั้นค่ะ วิธีทำก็เหมือนเดิมค่ะ ต้มน้ำให้เดือด พอเดือดแล้วก็ปิดแก๊สใส่เครื่องลงไป คนให้ทั่ว จากนั้นก็ปิดฝาหมักทิ้งไว้ สิบห้า นาทีค่ะ ครบ สิบห้า นาทีก็ยกลงไปกรองใส่รวมกับหม้อแรกได้เลยค่ะ เสร็จแล้วซันก็จะนำไปกรองอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีเศษตะกอนหลงเหลืออยู่ค่ะ แค่นี้เราก็จะได้น้ำเก๊กฮวยที่มีปริมาณเยอะแต่ความเข้มข้นพอดี เหมาะสำหรับทำขายแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพักทิ้งไว้ให้เย็นแล้วค่อยนำไปกรอกใส่ขวดกันค่ะ ขวดที่ใช้ในคลิปจะเป็นขวดพลาสติกขนาด สองร้อยห้าสิบ ซีซี ค่ะ เพื่อนๆสามารถขายได้ในราคา ยี่สิบถึงสามสิบ บาท ขึ้นอยู่กับสถานที่และความเหมาะสมนะคะ สำหรับสูตรที่ทำวันนี้ใช้น้ำประมาณ เจ็ด ลิตรนะคะ สามารถทำได้ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ขวดค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงค่ะ มีความหอมหวานละมุนสุดๆค่ะ ความเข้มข้นพอดีแล้วก็กลิ่นหอมสดชื่นมากๆค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ หรือว่าถ้าใครจะทำขายก็สามารถสร้างรายได้ได้ดีเลยทีเดียวค่ะ สำหรับวันนี้ซันต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หรือว่าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ